สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะเบลก็จะมาทำการ วี เอส หนูดัมโบ้ หมูแคระพิกเลตเม่นยักษ์กระปุกน้องของเรานะคะ และซิมบ้านาล่า meerkat นั่นเอง เบลไม่ได้ทรมานสัตว์นะ คืออันเนี้ยเป็นมื้อดึกแล้วนะคะ นี่คือแบบห้าทุ่มแล้วนะก่อนนอนแล้วนะ คือดูความหิวโหยของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่
หิวมาก
นะ นี่มันเป็นมื้อเสริมแล้ว วันนี้เบลจะมาทำ วี เอส การหมุนนะคะ เพราะว่าทุกตัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เริ่มฝึกหมุนเลยนะคะ สักตัวเดียวนะคะ อย่างมากพิกเลตก็เคยแค่รอบเดียวไม่เกินนี้นะคะ อาจจะต่อรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวไหนนะคะที่ฝึกได้เร็วที่สุด ถ้าใครเป็นผู้ชนะนะคะ วันต่อไปเนี่ยเบลก็จะไปซื้อของที่เขาชอบนะคะเราก็ไม่รู้เขาชอบไหมเนาะเป็นของที่เขายังไม่เคยกินแล้วกัน แล้วก็เป็นของที่เป็นพรีเมียม คอมเมนต์บอกด้านใต้เลยนะคะ ว่าเชียร์ใครนะคะไปะเราไปลุ้นกันเลย ตัวแรกก็คือกระปุกปุยนั่นเองนะคะ กระปุกเนี่ยจะเป็นการ หมุนอยู่บนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่เขาจะกินนมด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่ากระปุกใช้เวลาฝึกทั้งหมดกี่รอบกว่าจะเริ่มหมุนได้ เอาแบบว่าไม่ไม่ต้องถึงขั้นตามมือ เอาแบบว่ามือไปเร็วแล้วหมุนหมุนตามได้อะไรเงี้ยนะคะ โอเคไปหมุนหมุนก่อนหมุน อันนี้รอบที่หนึ่งนะคะ อย่างนี้ถือว่ายังตามนมอยู่นะคะนี่ดูดแล้วนะคะฟุบๆเลย อ่ะพอก่อน อ่ะหมุนดิหมุน เฮ้ย เริ่มใกล้เคียงนะคะ รอบที่สอง
รอบที่สอง
เขาลื่นแน่เลยอ่ะ
ไอของแกใช่ไหมกางเกง
ใช่ อ่ะกระปุกหมุน หมุนก่อนเร็วหมุน ไอ้ไม่ชัวร์ว่ะ เอาใหม่กระปุกหมุน เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่
สามรอบเหรอ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวคราวนี้เอาเร็วขึ้นหน่อย อ่ะกระปุกรอบที่สี่นะ เอา มันลื่นไปอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กระปุกหมุน เฮ้ย ใช่ไหม
อ่าได้แล้ว
รอบที่สี่ กระปุกหมุน ใช่ไหม
อ่าได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว โอเค
ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ได้หรือ
เมื่อกี้แกยังไม่เห็น ทุกคนก็ยังไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนะ หมุนก่อน หมุน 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 ใช่ไหม
อืมเขารู้เลยใช่
เขารู้แล้ว ตัวต่อไปนะคะก็คือทะเลนะคะ เจ้าหนูดัมโบ้สุดอ้วนของเรานะคะ ไหนดูดิ รู้ยังว่าเนี่ยมันกินได้อะรู้ยัง อ่า ชอบใช่ไหม
รู้แล้ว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 
โอเคมาทะเลมานี่ อ่าตรงนี้ก็ได้อ่ะทะเลหมุน ทะเลหมุน ทะเลหมุน ทะเล หมุน ทะเลทำไม่ได้อ่ะ
ไหวเปล่าวะแก
ฮะ
ไหวหรือเปล่า
โอ้ยทะเลพี่อยากให้หนูได้มีโอกาสได้กินได้ชนะหนูเป็นหนูที่ฉลาดนะลูก แต่จริงๆทะเลเขาจะซื่อบื้ออยู่แล้วอะในความเป็นจริงทะเลเร็ว น้องหมุนอย่างเงี้ยทะเลไม่เข้าใจอ่ะเขาดัดยากแล้วไงเพราะเขาโตแล้วอ่ะ อ่ากินกินกินนมกินนม หมุนไม่ได้แต่ก็รักเนาะ ภูเขาจะฉลาดกว่าเขาหมุนภูเขาหมุนก่อนหมุนอ่าเริ่มมาเริ่มมาได้ได้อยู่ได้อยู่ภูเขาได้อยู่หมุนมาอ่าหนึ่งรอบนะคะ ภูเขานี่อย่างนี้หมุนหมุนหมุนตามหมุนเก่งมากโอเคแล้วเริ่มละเขาเริ่มมาเก่งมากนะคะ คือจริงๆภูเขาจะมีความฉลาดกว่าอยู่แล้วเขามา เขาค่อยๆอ่ะเขา เขาแล้วหมุนหมุนหมุนนี่ ได้เหมือนกันนะคะ ตอนแรกหมุนได้แค่ครึ่งรอบตอนนี้หมุนรอบได้ละ ขออีกหนึ่งรอบ <laughs> อ่ะกินกินกิน ถือว่าทำได้ไหมอัดลงให้ภูเขาหน่อยแล้วกันเนาะเขาแก่แล้วเห็นไหมคะทุกคนแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะนิสัยนะคะภูเขาทำได้เพราะภูเขาเขามีความแบบอยากรู้อยากเห็นตั้งแต่ต้นนะคะทะเลเนี่ยเขาจะออกแนวแบบซื่อบื้อซื่อบื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะตั้งแต่มาวันแรกจนถึงวันนี้เขาก็เป็นแบบนั้นนะคะเบลก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าทะเลทำไม่ได้แล้วเบลก็ถึงบอกเราถึงรู้ว่าภูเขาน่าจะพอทำได้นะคะเดี๋ยวเบลจะฝึกภูเขาไปเรื่อยๆเบลว่าภูเขาต้องทำได้แน่นอนพี่เบลตั้งความหวังไว้หนูว่าหนูว่าเป็นเด็กฉลาด คุณพิกอะเบลจะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าหมูกันน็อกเนี่ยจะชอบกล้วยนะคะเป็นพิเศษนะคะ มาละ หมูกันน็อกต้องทดหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าฝึกไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะหมุนหมุนตามมือก่อนโอเครอบที่สองนะคะกันน็อกหมุน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรปะ เขาว่าทำได้สี่หมุน ได้ไหมหมุนหมุนหมุนได้ไหม ได้ไหมเฮ้ยได้ใช่ไหม
ที่สี่
รอบที่สี่เท่าปุกเลยตัวต่อมานะคะก็คือน้องชิมบ้า นา ซิเพนยา ซิมบ้านะคะอาหารที่เขาชอบก็คือ อืม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค นี่นะคะเป็นอาหารเม็ดนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบกินนมนะคะแต่ว่าเบลขอบังคับกินนมก่อนเลยเราค่อยฝึกกันนะ ถ้าเลือกอาหารเม็ดกับเลือกนมเขาจะเลือกอาหารเม็ดนะคะไม่ยอมกินนมแล้ว
โตแล้วนะ
ใช่โตแล้วค่ะบังคับกินนมก่อนบ้าหมุนหมุนเก่งมาก ซิมบ้าหมุนหุยไม่ฉลาดจังซิมบ้าหมุนเฮ้ย
<laughs> ชนะแก
เดี๋ยวนี่รอบเท่าไหร่
ตะกี้เหรอถ้านับตะกี้สาม
สาม ซิมบ้ามานี่ซิมบ้าหมุน
สามรอบ
สามสี่รอบใช่ไหม เมื่อกี้ปลุกก็สามแต่เราไม่แน่ใจเป็นสี่ใช่ไหมหมุน
ตะ อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แต่เขายังไม่ค่อยรู้นะสี่รอบใช่ไหมถือว่าสี่รอบเนาะ
สี่รอบ
สี่รอบชัวร์ๆ
เท่าปุกปุย
เท่าปุกปุยกับพิกเลตตายละ
ตายและสามชิ้น
ทำไมเท่ากันน่ะ โอ้โห ตะกะไม่มีใครเกินเลยเนี่ย นาร่าเป็นเด็กที่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นยื่นมือมาไม่ได้สนเลยว่านี่คืออาหารหรือนิ้วกัดเลยแล้วกัดแบบ
ไม่ชอบฟังคำสั่ง กัดเลย
กัดเลย
กัดเหมือนกินเนี่ยอืม
ใช่นาร่าเป็นเด็กที่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องที่สุดที่สุดเลย
ที่สุดไม่ฟังสัญญาณอะไรทั้งนั้นนาร่ามา <laughs> นาร่า บอกแล้วว่าน้องไม่ฟังหมุน นาร่าหมุน อ่ะนาร่าหมุนนาร่าหมุน นาร่านาร่าอ่ะหมุน ยังไงไม่ได้ผลเลยล่า อาหารเม็ดก็อยู่ตรงนี้ไงลูกมาต่อนะคะแบตกล้องหมดปะเรามาลุยกันยาวๆกับมือถือขอพลิกเป็นแนวนอนค่ะโอเคเรามาเริ่มกันต่อกับกล้องมือถือนะคะทุกคนมานาร่า นาร่ามานี่นาร่า ไม่มันต้องสำเร็จแต่นาร่ามันได้หมุนโอเคโอเคอ่ะ อ่ะ โอเคนะคะนาร่าหมุนก่อนหมุน นาร่าอ่ะนาร่าหมุนดังนั้นนาร่าไม่ผ่านนะคะทุกคนดังนั้นผู้ชนะของเรามีทั้งหมดสามคนนะคะน้องกระปุกนะคะแล้วก็น้องพิกเลตนะคะสุดท้ายก็คือซิมบ้านะคะเห็นไหมคะทุกคนไม่ใช่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวนิสัยแล้วก็ตัวของสมาธิของแต่ละตัวด้วยนะคะซิมบ้านี่สมาธิดีกว่านาร่าเยอะนะคะทุกคนถึงจะกัดชอบกัดน้องก็ตาม กัดพี่เบลจะจะกัดพี่เบลอย่างเดียวไม่ใช่อะไรนะคะจะกินนะคะอ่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 ะไม่กัดนะคะไม่กัดนะคะไปค่ะเฮ้ยแต่นี้เขาเริ่มไม่ลงไม่ลงฟันแรงแล้วเนาะแต่จริงๆอ่ะเขาจะบอกว่าจริงๆ the winner จริงๆที่เข้าใจทักษะการหมุนจริงๆอ่ะมีคนเดียวนะก็คือน้องกระปุก
ใช่
ใช่ไหมคือเขารู้เลยเขาเข้าใจว่าหมุนคือจะแก้กินอาหารอ่ะเป็นตัวเดียว
จริงๆมีคนตัวเดียวที่เข้าใจ
ใช่เป็นตัวเดียวที่เข้าใจโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์แปลกนะคะอาจจะเชื่อใจเรายากแต่เมื่อเขาเชื่อใจเราแล้วเขาจะเชื่อใจเราไปตลอดชีวิตเลยค่ะดังนั้นดูแลเขาให้ดีๆนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย